คลองเปรมนะคะ เบอร์12นะคะอรัญญามณี
แล้วเนาะจ้าเดี๋ยวลุงตู่นโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติจะปรับให้เป็น 1,000 บาทนะ ฝากเบอร์ 12 ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณค่ะคุณยายจ๋าสวัสดีจ้าหน่อยนะคะ
ค่ะ
ฝากเบอร์ 12 หน่อยนะคะ
มันไหล คุณอะไรนึกไม่ออกกาเบอร์ 12 เข้าไว้ค่ะเบอร์12
ในบ้านอายุเท่าไหร่แล้ว ค่ะ81โอ้จับมือกัน120 ปี แข็งแรงแข็งแรงไม่มีโรคดูนกหนูฝากเบอร์ 12 ไว้หน่อยนะ
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะนี่คือเบอร์12 ค่ะตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ดีใจนะเบอร์ 12 นะ ฝากเบี้ยผู้สูงอายุได้เท่าไหร่แล้ว
เนี่ยตัวจริงเสียงจริงของ
100 นโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติจะปรับให้เป็น
เบอร์ 12ค่ะ
1,000 บาทนะ
คุณลุงคุณป้าเข้าคูหานึกไม่ออกเบอร์ 12 เลยค่ะ
เฮ้ยสัญญาก็จับมือสัญญาอยู่ 150 ปี โอเคไหม เชียร์อยู่แล้วเนาะฝากด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีใหม่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะนะอานะคะขอฝาก
เบอร์ 22 เข้าคูหานะคะ นึกอะไรไม่ออกกาเบอร์12ไว้นะคะ
มาเลยลูกมาลูกมา
คุณพี่นึกไม่ออกเข้าคูหาเนี่ยเรากาเบอร์12อย่างเดียวเลย หยิบปากกามาใส่เบอร์ 12เลยค่ะเลข 1เลข 2เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะ 12 เห็นเลข 12 กาเลยนะ
12นะคะเบอร์ 12ค่ะ
ฝากด้วยนะ อรัญญามณีแจ่มเบอร์ 12 มาฝากเบอร์ไว้หน่อยนะคะ จ้า
เบอร์12คุณลุงบอกว่า
ดีค่ะจ้านึกไม่ออกก็กาเบอร์ 12 ไว้ก่อนนะ
2ค่ะ
จ้านึกไม่ออกก็เห็นเลข 12 ก็กาไปเลยนะ
อันนี้แหละค่ะเบอร์ 12
โอเคนะ จ้า
ในส่วนนโยบายของทางพรรคอยู่แล้วเนี่ยในการลงพื้นที่เนี่ยเรามีนโยบายเรามีอะไรที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่มั่ง
ค่ะจริงๆแล้วเวลาลงพื้นที่หมวยจะชูนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ส่วนใหญ่ลงพื้นที่จะชูนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพัฒนะคะ จากเบี้ยผู้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐพัฒจาก300 บาทเป็น 1,000 บาทนะคะ แล้วก็ปรับเบี้ยผู้สูงอายุให้เท่าเทียมกันทุกช่วงอายุไม่เราจะไม่ปรับตามขั้นบันไดค่ะ แล้วก็มีบัตร ขอโทษนะคะ ขอโทษทีแล้วก็มีคืนเงินประกันสังคม 30% นะคะ โดยเราที่เราไม่ต้องรออายุ 55 ค่ะ เราสามารถเบิกมาใช้ก่อนได้ค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่ทำงานค่ะ
แล้วผลตอบรับในการเดินในชุมชนเนี่ยมีการกระแสตอบรับยังไงมั่งเอ่ย
การตอบรับ จากที่ลงพื้นที่มากระแสการตอบรับคือดีมากค่ะ พี่น้องประชาชนให้การตอบรับดีมากค่ะสำหรับนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพัฒน์ที่ลุงตู่ทำมาแล้วทำอยู่ทำต่อ แล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุบอกว่าปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาท พ่อแม่พี่น้องก็บอกว่า ก็โอเคดีค่ะ แต่ว่าลุงตู่ทำมานโยบายของลุงตู่เนี่ยหมวยก็ขออาสาเป็นประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าลุงตู่ก็ผลงานรัฐบาลลุงตู่มีเยอะแยะมากมายอะค่ะหมวยก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่จะตั้งใจทำงาน แล้วก็ขออาสามาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องจตุจักรหลักสี่ก็อย่าลืมเลือกอรัญญามณีแจ่มเบอร์ 12 เขตจตุจักรหลักสี่ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ คนรุ่นใหม่ค่ะ คนทำงานจริงใจรับใช้ประชาชนจริง ๆ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ